สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมานำเสนอสินค้านะคะตัวนี้จะเป็นเข็มขัดหัวล็อกอัตโนมัติรุ่น B-64 ซึ่งสินค้าชิ้นนี้นะคะลูกค้าจะได้ไปพร้อมกับสายให้เลือกถึงสี่แบบสองขนาดเลยค่ะขนาดแรกนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเซนรองรับเอวสูงสุดสี่สิบสามนิ้วขนาดที่สอง หนึ่งร้อยสี่สิบเซนรองรับเอวสูงสุดถึงห้าสิบนิ้วแบบที่หนึ่งนะคะจะเป็นเย็บสองด้านจะมีรุ่น B หนึ่งสองหนึ่งเก้านะคะขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนและ B หนึ่งสี่หนึ่งเก้าขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนแบบที่สองนะคะจะเป็นสายหนังวัว พี ยู เกรด A จะมีรุ่น B หนึ่งสองสองเก้าขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนและ B หนึ่งสี่สองเก้าขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนแบบที่สามนะคะจะเป็นสายหนังวัวผสมจะมีรุ่น B หนึ่งสองสามเก้าขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนและ B หนึ่งสี่สามเก้าขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนแบบที่สี่นะคะจะเป็นสายหนังวัวแท้เย็บสองด้านจะมีรุ่น B หนึ่งสองสี่เก้าขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบเซนและ B หนึ่งสี่สี่เก้าขนาดหนึ่งร้อยสี่สิบเซนซึ่งสินค้าชิ้นนี้นะคะสายของเขาสามารถโดนน้ำแช่น้ำได้เลยที่ล็อกของเขาจะเป็นยางอย่างดีคุณภาพอย่างดีเลยนะคะสามารถยืดหยุ่นได้เป็นอย่างดีหัวเข็มขัดนะคะจะทำจากโลหะผสมสังกะสีเงางามและสามารถใช้งานได้จริงหัวเข็มขัดจะยาวอยู่ที่เจ็ดสิบมิลลิเมตรกว้างอยู่ที่สี่สิบมิลลิเมตรส่วนสายนะคะหากยาวเกินไปลูกค้าสามารถตัดให้สั้นลงได้เลยนะคะสินค้าทางร้านมีการรับประกันทุกตัวหากลูกค้ามีข้อสงสัยสามารถทักแชทสอบถามได้เลยและลูกค้ากดติดตามทางร้านไว้นะคะเพื่อไม่ให้พลาดโปรโมชั่นดีๆในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ